อ่าแล้วขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยเลยนะ วันนี้เราก็มาอยู่กับผมคนเดิม ใช่ นักเล่าเรื่องซามูไร เออชื่อเท่ขึ้น หรือเปล่าไม่รู้ <coughs> ผมเปลี่ยนชื่อช่องผมก็ลืมบอกในช่องที่ในคลิปที่แล้วผมเปลี่ยน แต่ว่าผมเปลี่ยนทำไม เพราะผมไม่รู้ว่าผมคิดว่าชื่อเก่ามันยาวเหยียดกระแทกครับโอ้กวี คือถ้าเทียบกับชื่อนี้จะสั้นกว่า แล้วก็ กระชัดกระทัดรัดกว่า แล้วก็ดูดีกว่า นี่คือหนึ่งประเด็นที่ผมนั้นคิดค้นขึ้นมา อ่ะเราเข้าเรื่องกันเลย เราจะย้อนกลับไปตอน ผมยังเป็นเด็กกระโปรงก๊อกก๊อกก้อย ตอนปหนึ่งปสอง สักไม่เอา เอาย้อนไปปหกดีกว่า แล้วค่อยลงไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ลดลงไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เดี๋ยวก็ไปใหม่ อ่าผมจะมาเรื่องกีฬาสีสุดตูดที่ทุกคน เออเดี๋ยวนะไม่เอากีฬาสี เอาวันวาเลนไทน์ดีกว่า เออ เนี่ยเรื่องนี้แหละ โอ้จะมาเล่าตั้งนานละ แต่ก็ลืมทุกทีเลย เมื่อวานก็ลืม <laughs> ลืมว่าต้องต้องมาทำอะไร โอเค เข้าเรื่อง คือ เรื่องมันมีอยู่ว่า มันไม่มีอยู่บ้าหรอก คือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เข้าหาสังคมสักเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่ากูเข้า ไม่ใช่ว่ากูเกลียดคนอะไรประมาณเนี้ย เข้าไม่เป็นเฉย คือแค่ตกเข้าไม่เป็นนะนะ เป็นคนที่อินดี้นะ เข้าสังคมไม่เป็น คุยกับคนไม่เป็น เฮ้ย ชีวิตนี้ อีกละ คือผมมีเพื่อนที่แบบว่า คือผมมีเพื่อนได้นี่ก็เพราะว่ามันคุยกับกูรู้เรื่องแค่นั้นเอง มันคุยกับผมแล้วรู้เรื่อง แต่ส่วนคนอื่นก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ เพราะอะไรไม่รู้ อาจจะเป็นเพราะว่าพูดภาษาต่างดาวให้พวกมันฟังแล้วนะ แล้วมันมีคนที่มี จิตสัมผัสสามารถสื่อสารมนุษย์ต่างดาวได้ก็เลยสื่อสารกับกูได้หรือเปล่า อันนี้ก็อีกเรื่องนึง โอเค แล้วในวันวาเลนไทน์เนี่ย เพื่อนผมก็จะเป็นคนที่คล้ายๆว่ามีเสน่ห์กันทั้งห้อง ไม่รวมกู <laughs> ไม่รวมผมจริงๆ คือเพื่อนผมกับ คือเพื่อนผมทุกคน ไม่ใช่แค่ทุกคน ทั้งชั้นเลย มีกูคนเดียว ที่ ไอ้ ไอ้ดำอยู่คนเดียว ผมไอ้ดำอยู่คนเดียวจริงๆ คือทุกคนอะ มีดอกไม้ไม่ต่ำกว่า อ่าช่อ เพราะพี่ๆเอามาให้ ยิ่งเป็นไอ้ดอน ไอ้ ไอ้กวาง ไอ้ แมน ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็จะได้มาแบบ อู้ คือแบบเหมือนมึงไปงานแต่งมา มึงไปแต่งงานมา มึงได้ดอกไม้เพียบเงี้ย ประมาณนั้นอ่ะ คือมัน จับไม่ได้เลย ผมต้องมาช่วยอะ ผมก็เห็นว่ามันเอาไปลงฟงลงเฟซอะไรมาก ผมก็แบบเห็นว่ามันเอาไปลงเฟซลงเฟซบุ๊กลงแบบนั้น คือมาวางบนโต๊ะไง แล้วก็มาแชร์ว่า โอ้ มีคนชอบเยอะมาก ผมก็แบบ โอ้ ยินดีด้วย แล้วผมผมก็กลับมาดูโต๊ะกู โอ้โห ดอกไม้ ไม่มีเลย คือชีวิตกูแม่งแห้งเตียนไม่มีหาอะไรเลยหรือไงวะ คือมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงผมยังไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าผมไปทำอะไรหรือเปล่า หรือว่าแค่เข้าสังคมไม่เป็นแค่นั้นเองหรือเปล่า คือดอกไม้ผมนี่ไม่มีจริงนะ ถ้าใครที่รู้จักผมหน่อยหรือว่าเคยแอดเฟซผมมาก็จะเห็นว่า ถ้าเกิดใครบังเอิญไปเจอนะ ใครบังเอิญไปแอดผมแล้วผมรับอ่ะ ก็จะเห็นว่า เพื่อนผมนั้นก็ ถ้าเกิดใครแบบอยากเห็นเพื่อนผมอ่ะ อยากรู้อยากเห็นนะ ก็จะเข้าไปกดดูว่า เอ๊ะ เพื่อนคนนี้นี่มันมีเพื่อนอยู่ขนาดนี้แล้วใครมีจะโพสอะไรบ้างนะ ก็จะเลื่อนๆไปดู แล้วก็จะเห็นว่าดอกไม้มันโคตรพ่อโคตรแม่ปู่ย่าตายายเยอะเลย ใช่ แต่ผมเนี่ยแหละที่ไม่ค่อยได้ลงสตอรี่ไม่ลงหา คือถ้าสมมติว่าไปดู Facebook ผมคุณจะเห็นแค่โปรไฟล์ที่ผมถ่ายกับดิวตัน แล้วก็ต้นไม้ มีแค่นั้นจริงๆ มีแค่นั้นเลย เป็นต้นไม้เป็นภาพป่าไม้โง่ๆ แล้วก็มีพอปกโปรไฟล์หลังก็จะมี Roblox map โจโจ้บล็อก คือตอนนั้นมันมี map โจโจ้แบบเดียวอ่ะ ก็จะเป็นไอ้พวกเนี้ยอืม ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ คือเพื่อนผมน่าจะมีเสน่ห์กันทุกคนนอกจากกูนะ ถ้าไม่นับกูแล้วก็ทุกคนมีเสน่ห์ ถ้าไม่นับกูนะ คือแม้แต่ไอ้ขี้เหร่ตาดำเหี้ยดำดำบึด ยังมีอย่างต่ำก็สามดอกอ่ะ คือมันยังมีอ่ะ แต่ว่าแบบกูก็แบบ คือ ดอกไม้ไม่มีเลย แห้งทะเลทราย แห้ง แห้งเตียนไม่มีหาเลยเลย วันนี้จะเล่าอยู่สองเรื่อง แห้งแบบแห้งไปเลย แห้งไม่มีอะไรเลยอ่ะแบบ เอาง่ายๆ โต๊ะว่างๆไม่มีอะไรอ่ะ คิดสภาพ คือคุณคิดสภาพว่ามันมีอยู่สี่สิบโต๊ะ และคุณก็ไป คือคุณก็เห็นว่ามันมีสี่สิบโต๊ะ แล้วคุณก็มองที่โต๊ะคุณเอง อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดู สมมุติว่าไอ้นี่เป็นโต๊ะผม อ่ะ นั่นนะโต๊ะผม อ่ะ ไอ้เหี้ยนี่เป็นโต๊ะผม โล่งๆว่างๆไม่มีหาอะไรเลยนะ ใช่ ไม่มีอะไรเลย แต่เมื่อใดที่คุณนั้นหันไปหาเพื่อนเมื่อไหร่ เพื่อนคุณก็เห็นว่าโต๊ะมันแดงไปเพราะกุหลาบ ใช่ ผมก็ไม่ได้อิจฉาหรอก คือผมก็รู้ว่ากูนั้นเข้ากับคนไม่เป็นจริงๆ แล้วถ้าถามว่าพี่พี่พี่มีความรักไปยัง โอ้ ถ้าเกิดคุณถามนี่แบบ ฟังที่กูบอกไม่เข้าใจใช่ไหม ฮะ ถึงได้ถามเรื่องอย่างนี้มาได้ ที่กูบอกไปเมื่อกี้มึงไม่เข้าใจจริงๆเหรอ คือแบบถ้าเกิดรู้ถามมาเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ กูพูดกูพูดภาษามนุษย์ต่างดาวให้ใช่ไหมเนี่ย ก็แบบ คือแบบไม่เข้าใจจริงๆดิว่าบอกไม่มีดอกไม้เลย กูไปหาความรักที่จะเอาจากไหนเรา ฮะ ถามหน่อย จะไปเอาจากไหน ก็ไม่มี ก็ประมาณนี้ คือแบบ ถ้ารู้ใครดูเรียวพีทแล้วรู้สึกว่าตัวเองเป็นเหมือน แต่ว่ามีแฟนแล้วก็คุณจะคิดผิดมากๆ เพราะถ้าสมมติว่าคุณดูผมกับเรียวพีทแล้วสิ่งที่มันเหมือนกันอยู่เล็กน้อยก็คือ หาคนเป็นหาคนมีแฟน ยากชิบหายเลยนะ มันก็แปลก มันก็ไม่แปลกหรอก ไม่ค่อยคุยกับคนใน Facebook สักเท่าไหร่ และนานๆทีมเห็นกูออนสัก ปีหนึ่งเห็นออนสองรอบอ่ะนานปะล่ะ แล้วถามหน่อยว่าไอ้คนที่มันเป็นอย่างเงี้ย มันจะมีแฟนไหม นั่นแหละ ประเด็น นั่นแหละ คำตอบ นั่นแหละ ก็จบกันไปนะ สำหรับวันวาเลนไทน์ที่กูไม่เคยมีดอกไม้มาก่อน ก็แค่นั้นเอง คือเรื่องเรื่องต่อมาอีกนิดหน่อยดีกว่า เจ็ดนาทีเอง โอ้ สบายสบาย เรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่อง ลมไม่ต้องแล้วเนาะ ไอดอนป่วนปี้ขยี้แฟนสาวมันคงไม่ต้องพูดถึงแล้วล่ะ ใช่ไหม ถ้าเกิดมึงดูคลิปนี้อยู่ มึงก็ ก็อย่ามากระทืบกูนะ อย่าเอาโลลิมาปลดบ้านกู มึงอย่าเอาอะไรมาเลยนะ ขอร้อง นะ ไม่อยากโดน เอฟ บี ไอ อยู่ ตอนนี้กูอยากอยากอยู่เงียบๆ อยากกับฟาร์ม เอ เอฟ เค หน้าตูดต่อไป นะ ไอดอนนะ นะ ดอนป่วนปี้ขยี้หัวนม เฮ้ย ดอนป่วนปี้ขยี้แฟนสาวดีกว่าลืมไป ตั้งชื่อใหม่ให้เลยนะเนี่ยไอดอน น่าเกิดฟังนะ แล้วก็ตั้งชื่อใหม่ให้น้องมึงด้วย อ่า อะไรนะ โลลิ อืม เอ่อ นั่นแหละ ลืม อะไรนะ อ๋อ โลลิวอนปี้ขยี้ไอดอน ถ้าจำไม่ผิดนะ โลลิวอนปี้ขยี้ดอน เอ๊ะ คู่นี้เป็นคู่ที่น่ารักซะจริงๆ ใช่ไหมไอดอนน้อย เอ๊ะ หรือว่าฉันจะเล่าเรื่องไอดอนนะ แต่ว่ามันจะสิบแปด part ไปหน่อย อ่า ไม่ดีเลย อ่า ไม่เล่าดีกว่า เอาไว้คลิปหน้า ถ้าอยากรู้ก็ เดี๋ยวก็จะทำให้ แฮ่ๆแฉเพื่อนเผาเพื่อนแป๊บอิอิ เออคนดีเขาทำกันอย่างนี้เข้าใจเปล่า คนดีเขาทำกันเผาเพื่อนเนี่ยเพื่อนเพื่อนที่ดีเขาทำกันนะทุกคนจำคำพูดผมเอาไว้เพื่อนดีๆจะแฉเพื่อนเข้าใจไหม จำคำพูดผมเอาไว้ผมเจอเพื่อนดีๆอย่างนี้มาเยอะแล้ว บอกเลยว่าแฉจนหมดตูดอะบอกเลยแฉจนไม่เหลืออะไรแฉแล้วอะถ้าเกิดคุณจะไปแก้ตัวก็คงจะยากหน่อยว่ามันแฉจนไม่เหลืออะไรเลย มันแฉซะคุณแบบเป็นของเล่นอะบอกเลย โอเคกูลืมไปแล้วถึงไหนอ๋อกูจำได้ละแล้วกูก็ลืมละอ๋อ เอออืม เออเมื่อกี้ผมจะเล่าเรื่องอะไรนะ อ๋อใช่ผมมีภาพ การไปเข้าค่ายของส่งผมมานิดนึงก็ผมไม่มีเล่าเรื่องอะไรมากเพราะว่าผมนั้นไม่ได้ถ่ายอะไรมาเลยนะ มีอย่างอื่นแล้วเดี๋ยวค่อยไปถ่ายเพราะผมลืมหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเพราะผมนอนอยู่ทั้งคืนนั้นเลย มีแค่สองกิจกรรมที่ผมทำจากสี่ นะ อ่าล่ะที่ผมทำก็จะมี อ่า ต่อตึกกับ วาดรูปซึ่งไอ้วาดรูปเนี่ย คือเพื่อนผมคิดอะไรไม่รู้ตอนแรกวาดบ้านอยู่ดีๆก็เป็นบ้านทรงทรงสวยเลยสวยหรือเปล่าไม่รู้คิดเอาเองแต่พอครูเขาบอกว่าเราจะวาดยานพาหนะต่อจากภาพเก่านะ กูแบบ <laughs> นั่นนี้แล้วภาพบ้านต้องต้องเป็นยังไงถึงจะเป็นภาพอ่าที่เป็นยานพาหนะได้บ้านติดจรวดงั้นเหรอเพื่อนผมก็ไอ้คนอยู่ด้านหน้าไม่รู้คิดหาอะไรครับ พอซักผมอยู่โอ้โห แม่จัดเต็ม อะไรนะ รถพ่วงบรรทุกบรรทุกบ้าน ใครเป็นคนคิดว่าไปตบแม่งรถพ่วงบรรทุกบ้าน มีที่ไหนคือเคยเจอแต่รถพ่วงบรรทุกรถเนี่ยอันนี้รถพ่วงรถพ่วงบรรทุกบ้านเดี๋ยวขึ้นรูป โอเคนี่คือรูปที่กูเจอมาแบบ งงๆ โอเค เอาล่ะ คลิปนี้ก็จะ ยังยังยังมีอีกเรื่อง ก็ เฮ้ยนางปวดปีมีเล่นเลยเนาะ ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ อ่าวันศุกร์ที่แล้วนะถ้าจำไม่ผิดอ่าน่าจะวันศุกร์วันเสาร์น่าจะไม่ได้อ๋อวันเสาร์วันเอ้ยวันวันพฤหัสเออโอ้ยวันเสาร์อะไรหรอกโอ้วันเสาร์วันวันนี้ไม่มีอะไรทั้งหน่อยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย นี่ไอ้ดอนไม่ทักเฟซกูมาก็ดีละเหี้ย เนาะใช่ไหมเดี๋ยวกูโดนเดี๋ยวกูโดนกูโดนอะไรเอา เนาะ มันเป็นอะไรที่ดีมากที่มันไม่ทักเฟซกูมา อ่ะเข้าเรื่องก็วันนี้ก็วันพฤหัสที่แล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ขี้ลืมส้นตีนไม่เอาอะไรเลย ก็เป็นคนที่คือตอนแรกคือคาบภาษาไทยก็ไม่เท่าไหร่หรอกก็ไม่ลืมร่มเพราะว่ากูกลัวภาษาไทย ทำให้ไม่ไม่เคยคิดที่จะมาวางแต่ตอนแรกผมก็คิดว่ากูลืมร่มภาษาไทยวะ คือตอนนั้นเรียน อ่าเอ่ออื ใช่ อาเซียน และผมก็เรียนเรียนเรียนมาเรื่อยๆ อาเซียนนี่แหละ อาเซียน พอผมเรียนเสร็จปุ๊บ ก็ออกห้อง แล้วพอจะไปตึกอังกฤษ เอ๊ะ ทำไมรู้สึกว่ามันขาดหายอะไรไปบางอย่าง น่าจะเหยียบตึก จะเหยียบ จะเหยียบอยู่ละ จะเหยียบเข้าละ เอ๊ะ รู้สึกจะลืมอะไรไปบางอย่างนะ นึกได้ เอ๊ะ ฝน ฝนมันดูจะตกนะ อ๋อ กูลืมร่ม และปัญหาอยู่ตรงนี้ แล้วกูวางร่มไว้ที่ไหนวะ เออ งานงอก งานเข้าเลยจังหวะนั้น วางร่มไว้ที่ไหนวะ เฮ้ย แล้วผมก็วิ่งตามหางั้นน่ะ ครึ่งชั่วโมงไม่ได้เรียนละ วิ่งตามหาจริง คือวิ่งตามหาเพราะว่า ไม่อยากจะมานั่งตามหาตอนพักอะนะ เพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่ทรมานมาก จะไม่ได้แดกข้าว เฮ้ๆ แล้วก็ผมก็เลยวิ่งไปวิ่งมางั้นเลย พอดีเจอหน้าไอดอน ผม ผมก็ถามไอดอน ไอดอนปวดปี้ขยี้แฟนสาวอะ เอ้ย หรือเปล่าวะ เออ ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องละ ว่าทางหาไอดอน มึงเห็น อ่า ร่มเปล่า ไอดอนก็ตอบกลับมาอย่างชื่นใจว่า ไม่เห็น ก็แบบ โอเค กูไปหาต่อก็ได้วะ แบบหาต่อ สุดท้ายมันก็อยู่ สุดท้ายผมก็เดินไปเดินมานะ ครึ่งชั่วโมง เดินขึ้นเดินลง ห้า สี่ห้ารอบ จนผมค้นพบว่ากูลืมไว้ในห้อง ในห้อง อ่า อาเซียน ใช่ กูลืมไว้ในห้องอาเซียน ว่าแบบ ทำไมไม่เข้าห้องมาดูดีๆวะ ไอ้สมองหน้าติ๊ ทำไมไม่ดู ฮะ ไอ้สมองหน้าส้น ไอ้สมองหน้า หน้าหมา คือแบบผมไม่ดูตั้งแต่แรกไง ก็โทษสมองก็ไม่ได้ โทษตัวกูเองนี่แหละ ทำไมโง่จังวะ โอเค เรื่องมันก็จะประมาณนี้แหละ เรื่องลืมร่ม ไอ้ร่มเนี่ยตัวปัญหากูเลย คือ <coughs> ผมไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนผมนะ แต่ว่าผม ผมรู้ว่าผมเป็น เพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบหน้าฝนเท่าไหร่ คือปกติมันก็ มันก็ดี มันก็ดีไปหมดทุกอย่างอะ หน้าฝนก็เย็นบ้าง ร้อนบ้าง อุ่น ส่วนใหญ่ก็จะอุ่น แล้วก็เย็นสบาย คือมันไม่ได้เย็นแบบหนาวเหมือนหน้าหนาวอะ แต่มันก็เย็นแบบพอดีอะ แต่บังเอิญมันต้องมีร่มไง แล้วผมก็เป็นคนที่ลืมทุกอย่างเลย คือบางครั้งมันก็ไม่อยู่ในหัวสมองอยู่แล้วอะ ถึงจะเอาร่มมาหรือว่าตัวเองเอาร่มก็ ก็ยังลืมมันอยู่ดี ขนาดเตือนสติก่อนออกห้องนี่กูยังลืม โอ้ชีวิตนี้มันจะมีอะไรแย่กว่านี้ไหมเนี่ย คือเมื่อกี้ คือก่อนออกห้องบอกตัวเอง กูต้องไม่ลืมร่ม วันนี้เป็นวันแรกกูจะไม่ลืม ออกห้องปุ๊บเอ๊ะลืมเลยว่ะ หาย สาบอกไว้หน้าห้อง เอ้วันนี้กูจะต้องไม่ลืมร่ม เดินลงบันไดลงไปถึงล่างสุดปุ๊บ เอ้กูลืมเลยว่ะ ใช่ สรุปกูลืมร่มอีกแล้ว แล้วมันก็เป็นอย่างนี้เป็นมาเรื่อยๆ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 จน จนมันก็มาถึงมันก็ยังแก้ไม่ได้ถึงทุกวันนี้นะ ผมก็ยังหาวิธีแก้อยู่นั่งสมาธิ เหรอ เอาละครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับได้อยากฟังเรื่องซามูไรน้อยก็ ก็คอมเมนต์มาได้นะ ว่าอยากฟังอีกมีอะไรบ้าง เพราะเรื่องกูมีเยอะมากเลย ตอนนี้คือมันมีเยอะแต่ผมแค่ไม่เคยทำเฉยๆเพราะผม เล่าเรื่องผมไม่เคยคิดอยากจะเล่าเรื่องมาก่อน วงเล็บตอนนั้นเสียงกูยัง ส้นตีนหมาไม่แดกด้วย ซึ่งตอนนี้ก็ยังส้นตีนหมาไม่แดกเหมือนกัน เอาล่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ยังกดไลค์กดซับได้นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณทำต่อไป และเป็นเมื่อกดซับปุ๊บกูก็อาจจะคิดออกนะ ว่า เอ๊ะ วันนี้กูทำนี้ดีกว่า เอ๊ะ วันนี้กูแชร์เพื่อนดีกว่า เอ๊ะ วันนี้กูเอาเรื่องไอ้ ไอ้นั่นบทที่ขี้แฟนสาวดีกว่า เอ๊ะ เอาเรื่องแฟนสาวก็ชื่อแฟนดีเปล่าวะ เฮ้ย ดอนอย่าฆ่ากูนะขอร้อง ถ้าเกิดมึงดูคลิปนี้อยู่ก็ขอร้องอย่าฆ่ากูนะ ถึงเราจะเป็นเพื่อน ถึงเราจะโหดกันขนาดไหน แต่ว่าเราก็ยัง เราก็ย่อมสามารถให้อภัยกันได้ ใช่ไหมดอน เนาะเพื่อน
No.
ถ้าเกิดมึงดูคลิปนี้นะ ก็ถ้าสมมติว่ากูทำก็ไว้ชีวิตกูด้วยล่ะ หรือไม่ก็ จะทำอะไรก็ทำไปเลยนะ ไม่เอาเอาไม่ทำอะไรเลย อย่าทำอะไรเลยดีกว่า นั่นเป็นสิ่งทางออกที่ดีสุดนะ เป็นการยุติ อ่า สงคราม ที่ดีมากๆ แบบไม่เนียนเลย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับนะ วันนี้ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ นอนเล่นดูท้องฟ้า บาย เฮ้ย ชีวิตนี้น่าเบื่อจริงนอนดู ดวงอาทิตย์กับอุกกาบาตลงโลกดีกว่า เออ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับได้พูดมาสองรอบละ จะได้แบบดูจะได้ฟังเรื่องเล่าต่อไง คลิปหน้าสปอยไว้ก่อน จะทำ จะทำ อ่า เอ่อ อะไรนะ
แท่งเตรียมหนึ่ง
เออ คลิปหน้าก็จะทำ เออ ใช่ ทำกีฬาสีที่ไม่เคยเข้ามาก่อน เพราะว่า อ่า เอาหัวกระแทกดินไม่ดีนะเฮ้ย เพราะว่าวาเลนไทน์นี่ก็มีอยู่แค่นี้แหละ ชีวิตกูไม่มีอะไรมากละ วาเลนไทน์ก็จะจบอยู่แค่นี้พอ แค่นี้พอละ มันก็เยอะเกินพอละ แค่เนี้ย เพราะว่าผมก็ไม่ได้มีประสบการณ์กับวาเลนไทน์บ้าง แล้วก็กูก็ลืมทุกอย่างเกี่ยวกับวาเลนไทน์ ว่าผมก็เห็นว่าวันวาเลนไทน์เป็นวันปกติ เป็นวันที่ปกติไม่มีส้นตีนอะไรเลยนะ ก็ ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะ ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมทำให้คุณนั้นสามารถกลับมาดูได้ หรือว่าคุณลงคลิปปุ๊บคุณก็มาดูได้ปั๊บอะไรประมาณนี้ ซึ่ง บาย แล้วมาเจอกันใหม่ไป part หน้า เออจากวิวสวยงามอุกกาบาตกำลังลงโลก เป็นวิวที่ช่างสวยจริงๆเลย ไปละ